สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มือกระตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ตอนเย็นพี่น้องมื้อนี้ปกติแล้วเพิ่นบ่ทันขายแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเปิดตลาดให้เพิ่นให้นายฮ้อยเอางัวเอาควายเข้ามาพี่น้องเอาเข้ามาตลาดมาพักผ่อนเพิ่นมาจากทางไกลนายฮ้อยมาจากทางไกลก็เอางัวเอาควายมาผูกไว้พี่น้องหรือถ้าเพิ่นซื้อกันขายกันกับเพิ่นบ่ให้เอาออกพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้เอาออกจากสนามเพิ่นก็ให้เอาไว้ในนี่นะครับผมเพิ่นก็มาซื้อมาขายมาต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะมาซื้อมาขายมาต่อรองกันอยู่ในสนามนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เอาออกนะพี่น้องก็มีมาจากทางไกลพี่น้อง อ่าเดี๋ยวบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พน้องเลาะชม เป็นไร่โตแต่ว่าเพิ่นจะอาจจะบ่สะดวกในการ อ่าให้ข้อมูลหรือให้เปิดราคานะก็เป็นได้แต่ว่าก็สิพยายามนะพี่น้อง พยายามนะ อ่ะ ย่างไปหาในหอยเพิ่นทาเพิ่นให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ย่างชมมาเพิ่นผูกไว้พี่น้องสายซาโลเล่ทางนี้ซาโลเล่ทั้งนั้นเลยพี่น้องซาโลเล่หลายหลายมาผมพร้อมผู้ใหญ่ตัวหนึ่งบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ บักผู้ใหญ่ใหญ่ครับแต่เป็นสายเนื้อส่วนใหญ่เพิ่นตีเป็นสายเนื้อพี่น้องตัวนี้น่าจะเป็นพอคอกพอค่ายพอพันธุ์ได้พี่น้องใหญ่แห้ง เบิ่งพี่น้องต้นโต ใหญ่แห้งบุ้ยใหญ่อีหลีพี่น้อง ต้นโตใหญ่ บุ้ยบักใหญ่พี่น้องต้นโตใหญ่ อ่ะเดี๋ยวผมสิขอรายละเอียดเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่ สวัสดีครับอันของผู้ใดเนาะตัวนี้ขออนุญาตถ่ายทำได้บ่เนาะขออนุญาตได้บ่ครับถ่ายทำเนาะ เปิดราคาให้พี่น้องเบ้ยเบิ่ง สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ป้าดโทพี่น้องราคางัว สามหมื่นห้าพัน พอพันก็ได้เด้พี่น้องเบิ่งตะนอกพี่น้องตะนอกตั้งตรงขาหน้าเบิ่งสีสันต้นโตเบิ่งเขาเบิ่งหน้าตา บ้ามันลูกผสมแต่ว่าสีออกเบิ่งพี่น้องเบิ่งสีบักตาลสุก เบิ่งต้นโตเพิ่นสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ สามหมื่นห้าพัน เด้พี่น้องเบิ่งเอา ถ่ายเพิ่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบได้พี่น้องบ่ธรรมดาได้ถ่ายเพิ่น บู๊ย สูงหนึ่งร้อยหกสิบถ่ายบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโพเพิ่นเอาเป็นพอคอกพอค่ายได้สบายเด้พี่น้อง เอาไปเป็นพอคอกพอค่ายได้สบายสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ สามหมื่นกับห้าพัน ฟังบ่ผิดพี่น้อง สามหมื่นกับห้าพัน พาดราคางัวพี่น้อง งัวตัวบักใหญ่ราคา สามหมื่นห้าพัน อุ้ยสุดยอดสุดยอดมีแต่สายพอพันธุ์ได้พี่น้องมีแต่ตัวสายเนื้อ ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาสิบกว่าตู้
อันบักซาโลเล่นี่แม่นอยู่บ่
อันนี้สามหมื่น
โอ้ซาโลเล่ใหญ่พี่น้องผู้ใหญ่ซาโลเล่ สามหมื่น โตบักใหญ่พี่น้องป้าดโธ่ สุดยอดสุดยอดพี่น้องป้าดท้ายสูงหนึ่งร้อยห้าสิบได้ซ้ำสูงเพิ่นเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นพอพันธุ์ได้พี่น้องซาโลเล่ตัวนี้ สุดยอดสุดยอดโตยาวอาลาดสายเหนือพี่น้อง สามหมื่น ราคาพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง
เราเนี่ยเห็นใจเองนะ
สามหมื่น
หกพันห้าเขา
ตัวนั้นก็แม่นบ่ครับตัวนั้น
ครับ
ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับ
นั่นน่ะสองห้า
สองห้าป้าดราคางัวสองห้าพี่น้องสองหมื่นห้าพันซาโลเล่ใหญ่พี่น้องเป้ยสองหมื่นห้าพันเบิ่งตนโต บุ้ยพี่น้องบ่น้อยเด้พี่น้องเบิ่งโตจริงแล้วบ่น้อยสองหมื่นห้าพันเด้พี่น้อง ป้าโธ่ ราคางัวพี่น้องสองหมื่นห้า ตัวนึงก็สิประมาณกันละพี่น้องอุ้ยพี่น้อง
ดูก็อ้อยประมวยเพื่อนแปรม
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกัน เพิ่นกำลังต่อรองกัน
กัน
<laughs> ได้
ใส่เอาไปนี่เรื่อยๆเลยบอก
ได้จักโตเพิ่นได้จักโตได้ไปหรอ โอ้ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวนั้นเท่าไหร่
นั่นแหละ สามหมื่น
อ๋อตัวนั้นสามหมื่นพี่น้องอ้าว พี่น้องเบิ่งราคางัวแล้วก็มาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นกำลังต่อรองกัน โอ้ยเพิ่นได้มาหลายครับพี่น้องบ่ธรรมดาเด้ซาโลเล่หลาย อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวควายอ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ หมื่นห้า
หมื่นห้าพี่น้องราคาหมื่นห้าเพิ่นว่าตัวนี้ตัวนี้หมื่นห้าเด้พี่น้องเบิ่งราคางัวหมื่นห้าพี่น้อง โอ้ยเพิ่นเอามาแต่ไสมาคือถือที่พี่น้องซาโลเล่ได้สายเหนือเด้พี่น้องนี่เพิ่นกำลังไปเบิ่งเฮ็ดใบอยู่ ตัวนี้บุ้ยตัวนั้นสามสิบห้าบักใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาป้าโธ่ เดี๋ยวมีโอกาส สิขอเบอร์โทรให้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดใบซื้อขายกันอยู่พุ่นเพิ่นไปทางพุ่นไปหาเจ้าหน้าที่อยู่นะพี่น้องเนาะตัวนี้ อ่าลืมผมลืมแต่ว่าก็ ประมาณ สามหมื่น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเบิ่งใหม่แต่ว่าใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้พี่ปื๊ดโธ่ ซาโลเล่ใหญ่ยาวต้นโตดีเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้องตัวนี้ สุดยอดสุดยอด อ่ะเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น โอ้ยตัวน้อยๆก็งามพี่น้องพูดนะน้อยๆนี่ก็งาม ซาโลเล่น้อยบามันน้อยก็งามพี่น้องซุ้มน้อยๆก็มีพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดเพิ่นได้มาหลายเพิ่นว่านี่คือของเพิ่นเบิดอะเพิ่นมาแต่ไสผมบ่ทันบ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นไปเฮ็ดใบซื้อขายกันอยู่เพิ่นขายได้อันนั้นสองห้านะพี่น้องนี่ สองห้าพี่น้อง นั่นสองห้า โอ้ยราคางัวเพิ่น อ่ะ เดี๋ยวสิสอบถาม อ่าเบอร์โทรเพิ่นให้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายมาก่อน เบิ่ง ผู้น้อยอ้อแม่สาวน้อยซาโลเล่ตัวนี้งามงามพี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้ คือสุดยอดที่น้อตัวนี้เนาะ งาม
เอาเบอร์โทรไหมนี่ที่เบอร์โทรผม
เอาเอาอยู่ครับอันแม่สาวน้อยเท่าไหร่นี่
อันนี้แม่ลูกแม่ลูก
โอ้แม่ลูกบ่
ครับ
อันนี่ลูกเพิ่นใส่แม่เพิ่น
นู่นแม่เพิ่นอยู่นู่น
โอ้นี่แม่เพิ่นเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
อันนี้ว่าสามหมื่นแม่ลูก
สามหมื่นป้าโทแม่ลูกสามหมื่นลูกงามๆที่ผมว่ามึงหันพี่น้องผมถ่ายแล้วลูกมันงามงาม
นี่นี่นี่เบอร์โทรผม
นี่แม่เพิ่น อ๋อนี่เบอร์เพิ่นมาจากไสเหรอ
ผมมาจากนู่นสุรินทร์
สุรินทร์เนาะเบอร์โทรเพิ่นศูนย์หกสองหนึ่งสามสองสามห้าหกเจ็ด รับรองว่าหูห่อน <laughs> ราคางัวถือเพิ่นมาจากสุรินทร์ห้อยหยังเหรอ
ครับ
พ่อพ่อหยัง
แต่ ตะแตนตะแตน
โอ้กระแตนพี่น้องอุ้ยรับรองว่าหูหูห่อนเพราะราคาแต่ละตัวสุดยอด สองหาแม่ลูกพี่น้องลูกงามงามนั่นลูกเพิ่นเหี่ยวอยู่นั่นพี่น้องนั่น ลูกเพิ่นเหี่ยวอยู่พี่น้องอุ้ยราคางัว สุดยอดสุดยอดเพิ่นได้มาแต่ละตัวอ่ะ ย่างต่อพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับมันหมานครับผม ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ อ่ะย่างต่อพี่น้องไปทางพี่ กำลังแรงพี่น้องกำลังแรงแล้วกำลังฟ้าฝนเบิ่งพี่น้องเบิ่งท้องฟ้านะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างมาทางสายเหนือพี่น้อง สายเหนือหลายพี่น้องพูดอ่ะโอ้ตัวนี้ ก็งามของเพิ่นอันนี้ก็คือซาโลเล่คือกันพี่น้องแต่ว่าซาโลเล่แดง งามครับพี่น้องแต่ว่าราคาที่ผ่านมามือหันนี่สุดยอด มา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 นี่มานี่
วันงบผมครับ
ว่าผู้ใด ว้ายโอ้ย ว่าแม่นงัว ผู้บ่าวบ่แม่นแม่นบ่
นี่นะครับเด้อนี่
ใส่ใส่งัวเจ้าใส่
ตัวละหมื่นหาครับ
ใส่ของเจ้าใส่ของเจ้า
นี่นะครับเบิร์ดนี่เลยครับผมผมแม่นครับ
อีหลีบ่ นี่เท่าไหร่
อันนี้สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะสามหมื่นพี่น้อง เบิ่งงัวสามหมื่นบักผู้สามหมื่นซ้ายเหนือพี่น้องสามหมื่นบาทเด้พี่น้อง ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้คือกันพี่น้องเบิ่งคลิปหูน้ำไต้หน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาตะนอกตั้งท่อรอเลยพี่น้องมาเบิ่งทางไทย เท่าไหร่ก็สามยังก็นี่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นซื่อๆเด้พี่น้องสามหมื่นบ่ท่านเต็มแต่ว่าใหญ่ท้ายสูงร้อยสี่สิบได้พี่น้องร้อยสี่สิบได้นี่ต้นโตเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเต็มโตสามหมื่นบาทที่พี่น้องตัวนี้สามหมื่นบาท ตัวนอนอยู่แมนอยู่บ่
ตัวน้อยนี่ก็แม่นครับ
เท่าไหร่
ตัวนี้อันสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดสามหมื่นหนึ่งพันได้ตัวนอนอยู่ให้เบิ่งท่านอนก็ได้ <laughs> เอาอีกใส่อีกใส่อีกมาเบิ่งมาไล่เบิ่ง ใส่อีก
ตัวนี้ก็
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สองหาครับ
เศร้าหาโอ้ยสายเหนือเศร้าหาพี่น้องตัวนี้เศร้าหา ยี่สิบห้าเด้พี่น้องสองหมื่นกับห้าพันบ่ท่านเต็มปานใดเนาะบ่ท่านเต็มปานใด
เอาเอาวันเอาเอาไปเซิร์ฟเนี่ย
เอาไปขุนอีกเอาไปขุนอีกพี่น้อง เอาต่อไปแม่นอยู่บ่ อ่ะ
บ่แม่ ของของเจ้าครับ
แม่นอยู่บ่ โอ้เขาเจ้าเบิดเท่านี้เนาะอันมาจากไสผู้บ่าวมาจากไส
มาจากยโสครับ
บ้านใด
ผู้ชุมครับ
อ๋ออำเภอกุดชุมยโสธรเนาะบ้านใดกุดชุม
อันบ้านคำสั่งครับ
คำสั่ง
ครับ
โอเคเอาฝากเบอร์โทรในลูกบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสองเก้าสาม
หกสองเก้าสามเบิ่งกับของเด้อมือแรงบ้านสมหวังงัวงามเด้อฝากน้ำเนี่ยเด้อ
ครับ
อ่ะทบทวนสามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอันนี้สองหมื่นหนึ่งพันบ่หรือเท่าไหร่โอ้สามหมื่นกับหนึ่งพันสามหมื่นซื่อๆ
สามหมื่นครับ
ก็ตัวนอนมันมันอ้วนบ่หรือจังได <laughs> มันคือแพงกว่าหมู <laughs> อ่านี่ อ้าวงัวเพิ่นสามตัวสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นเบอร์เพิ่นฝากไว้แล้วเนาะขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อให้ได้ขายครับผม อ่ะเบิ่งทางพี่พี่น้องเพิ่น สะดวกให้ข้อมูลกะกะอันนี้ข้อมูลเนาะเบิ่งงัวตัวนี้พี่น้องของผู้ใดเนาะงัวตัวนี้พี่น้องงัวน้อยของผู้ใดเนาะงามพี่น้องตัวนี้ ของผู้ใดโอ้ของนายฮ้อยบ่โอ้เบิ่งงัวแปลกพี่น้อง เก้าพัน บาท
แม่ครับเก้าพันบาท
โอ้ยขออนุญาตเด้อ
ครับครับครับ
บื้ยพี่น้องเบิ่งหน้าหน้าใบโพต้นโตแฟนซี่พี่น้อง
งวดไทยกระโดนครับ
อ้ายพี่น้องงัวบ้านเฮางัวแปลกสีสันมาโพดแต่พี่น้องหายาก
สายพันธุ์มาจากสุรินทร์
โอ้งัวมาจากสุรินทร์ เว้าราคาใหม่กันนะ
ผมก็ว่าเก้าพันละแล้วแต่พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง เก้าพัน ได้งัวตัวนี้พี่น้อง เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดทุน เก้าพัน เพิ่นว่าตีเป็นงัวแปลกก็ได้ งัวนี่ก็ได้ใส่มีอีกบ่ห้อย
บ่ผมมีตัวเดียวแล้วซื้อมาตัวเดียวแล้ว
อ่ะมีตัวเดียวนะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยเอา
ผมเลี้ยงไว้โดนแล้ว
โอ้บ่เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกสามหก
หกสามหก
ห้าหกสองศูนย์ครับ
ห้าหกสองศูนย์เพิ่นมาจากไสฮือ
ผมอยู่กุชุ่มนี่นะครับ
กุดชุ่มคือกันนี่เนาะยโสธรเฮาผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องงัวแปลกงัวงาม เก้าพัน บ่ถึงหมื่นพี่น้องเอาไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนพี่น้องอุ้ยแปลกดี เด็กน้อยมาเบิ่งเอาไปล้อม <laughs> ล้อมอย่างเขาเอิ้นล้อมผ้าให้เด็กน้อยเบิ่งก็ได้มันแปลกดีเอ้าขอบคุณหลายๆหมานเด้อให้มันหมานทุกคนนอนใส่ลงมาแรงพากันนอนใส่ นอนนี่แหละเนาะโอเคเอาครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องการซื้อการขายงัวตลาดนัดบ้านเชียงหวางตอนแรงพี่น้อง เขาเจ้ามาหลายในห้อยมาพากันมาพี่น้องมาผูกไว้ส่วนใหญ่ก็เป็นสายเนื้อนะพี่น้องเนาะเป็นสายเนื้อคือเห็นนะพี่น้องสายงัวเลี้ยงบ่ทันมีพี่น้องเป็นสายเนื้ออยู่ส่วนใหญ่ อาจับกลุ่มกันอยู่เนาะพี่น้องเป็นหม่องเป็นบอนนะพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามก็พารอไปแล้วแต่เพิ่นสะดวกให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลเพิ่นก็สิให้ผู้ใดเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลเพิ่นก็จะบอกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพูดนะหลายอีหลีพี่น้องเพิ่นผูกไว้ งาม หลาย แต่ว่ามื้ออื่นพี่น้องผู้ใดว่างๆก็มาชมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดว่างๆก็มาชม มาเบิ่งมารอเบิ่งงัวหลายเด้พี่น้องเต็มสนามแถวนี่เต็มเบิดพี่น้องมื้ออื่นนี่เต็มมีแต่งัวงามงัวงามเพิ่นจะอยู่โซนนี่มื้ออื่นจะอยู่โซนอ่าทางเขา ใต้ห่มซ้ำสาจะเป็นโซนงัวงามทางพุ่นเป็นโซนอ่างัวเนื้อพี่น้องโซนงัวเนื้อเพิ่นก็มาจองที่จองทางไว้แล้วอุ้ยพี่น้อง เป็นตะมวนแต่เพิ่นมาตาไสแหน่ครับผม สุรินทร์อุ้ยมาตาไกลอยู่เด้พี่น้องอ้าวฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับ ได้ขายกันแน่แล้วบ่ บ่บ่ <laughs> บ่ทันได้ขายกันเนาะอุ้ยพี่น้องเป็นตะมวน มาเป็นหมู่เป็นคณะเป็นตะมวนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอ่ะ ชมงัวไปพี่น้อง แต่ว่าเป็นสายเหนือคือผมว่าพี่น้องเพิ่นผูกไว้ผูกไว้เพิ่นบ่ทันได้ซื้อได้ขายกันเนาะพี่น้องเนาะอาบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามก็ได้เปิดราคาเป็นบางตัว อ่าบางตัวก็ บ่ได้เปิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้ก็ คือสิบ่เป็นหยังคงสิฝากพี่ฝากน้องไปเพียงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าสนใจงัวตัวหนึงบ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไส แม่ลูก แม่เขาบีบีแต่ว่าลูกงามๆพี่น้องนี่ นะตัวนี้อยู่ ต้นม่วงนี่จักงัวผู้ใดสนใจอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ บ่ฮู้ว่าของผู้ใด อ่ะ นี่สิกลับมาเบิ่งอีกพี่น้องของผู้ใดน้องัวคู่นี่พี่น้องแม่เพิ่นงามพี่น้องแม่เพิ่นดีดี แม่ต้นโตดีเนื้อหนังดีแต่ว่าลูกบ่คือสิบ่แม่นลูกเพิ่นผมว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเป็นงัวน้อย จักแม่นของผู้ใดเพิ่นมาผูกไว้พี่น้องงามอยู่อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามคงสิพาพี่พาน้องมาชมงัวงามก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะครับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังงัวงามเฮานำแน่พี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพอๆกันแค่นี้ก่อน งัวผู้ใดนี่ลูก โอ้ว่ามันงัวลูกว่ามันงัวเพิ่นกำลังว่าสิอ่าถ่ายทำเพิ่นอ้าวบ่แม่นพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังงัวงามเฮานำแน่พี่น้องก็คงสิพอๆกันแค่นี้ก่อนนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี